ตอนนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ
สองสามหยุด
วันนี้มี
เอามือ
cream มารีวิวนะครับ
เริ่มต่อไปเอามือจับตรงนี้
อยู่นี้ก็อยู่กับ
ข้าวยังไม่ได้กิน
นี่
เออเออเออพอพอพอเลิกทำ
แล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับ
นี่นะเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์เอ้ยเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะแล้วก็โอเคครับเดี๋ยว
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เรามาดูเลยครับว่าเรามีวันนี้น้องเบนด้วยนะครับ
ขออนุญาตผ่านครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า cream มี cream อะไรมารีวิวครับถือครับ
เออ เออ ประเด็นคือ
น้องหนุ่มน้องหนุ่ม
ออกมือครับเดี๋ยวนิ่งไว้ไม่เห็นหน้าอ่า นี้ครับ อี cream ตัวนี้ครับนี่ไปหาซื้อมาจนได้นะครับ Camera สามสาม Photogenic ทรี ดี Effect Face and Body เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย นะครับนี่ ซื้อที่ไหนครับนางแบบซื้อมาให้ครับวันนี้
เซเว่นอีเลฟเว่น
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วจริง
ดูแล้วตาซูมครับดูสภาพหนังหัตถภาพ
ดูดิ
body นะครับ
โอ้ดูดิ ถ้าเกิดจะทาหน้ากูขนาดนี้
นี่นะครับ
ดูดิดูดิน้องมองขนาดนั้นน่ะ
นี่ฮะดู จมูกโด่งไหมครับโด่งมาก
น้องถ้าน้องจะมองขนาดนั้น
โอเคครับนี่เราก็จะมาเริ่ม
น้องมองไอ้เบนซ์มึงไปไล่น้องสิเร็ว
เราจะ เราเราจะเริ่มรีวิวนะครับตอนแรกก็คือบีบ cream มานะประมาณนี้ก็
มึงมองอะไร
warm เนื้อ warm warm เนื้อ cream ก่อนนะครับ
มองอะไรเราตกไปมึงสองคนอ่ะ
warm ก่อน
เฮ้ยไอ้ดิว
เดี๋ยวเราจะทาให้เห็นความแตกต่างของผิวหน้าทั้งสองข้างนะครับ
ลงไป
ว่า
ทาครึ่งหน้าพี่ทาครึ่งหน้า
ข้างหนึ่งทาอีกข้างหนึ่งไม่ทาก็
เฮ้ยห้ามมองหน้า
เย่เลย
เราก็ต้อง ก็คืออะไรเราก็เริ่มรีวิวก่อนนะครับนี่ก็ อ่า
เลิกทำ
หมดแล้วน้อง
เลิกทำ
นะครับมัน ดูเนื้อ cream นะครับที่ลงไปบนผิวหน้านะครับ ตรงเราต้องจมูกไม่ต้องไรนะครับว่าเป็นคนจมูกเป็นคนที่จมูกโด่งมากอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ป่วยนะ
ดูจากจมูกเป็นต้น
เป็นจมูกเป็นคนที่จมูกจมูกโด่งอยู่แล้วด้วยจริงๆก็
แล้ววันนี้ทุ่มหนึ่งต้องไปหาพี่ด้วย
ก็โปะลงไปนะฮะตรงนี้ก็เนื้อเนื้อ cream จะดู
ดูดิ
มีมิ
เยอะไปนะจริงๆ
นะฮะนี่ก็ คือเขาเริ่มข้างเสียดายคือเขาจะทา คือ cream นี้ก็คุณสมบัติก็คือไม่รู้มีประหลอดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ถามแล้ว กี่บาทอ่ะ นางแบบกี่บาทอ่ะ
หลอดละ
พี่จ้างนางแบบมาเท่าไหร่ครับ
ตอนละ
ตั้งแบบมาแถวนี้
นางแบบกู
อ่าเราก็เริ่มนะครับเริ่มเกลี่ยนะ cream ครับ
น้องหนุ่มไม่น่าเลยอ่ะ
พอนะครับ บริเวณดวงตาไม่ต้องนะนี่
นางแบบหน้าตามีความสุขนะพี่
อ่านี่เราก็เริ่มครับ
โบ๊ะไปป่ะ
ไม่
วอกอะ
เหมือนเขาไปฉีดกูต้ามาพี่
ฉีกกูต้าแล้วขาวเหมือนฉีกกูต้านะครับ ในคออ่าฮะเราก็
อืม
ก็การรีวิวนะครับ
มาร์กหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่แต่งหน้าจริงนะครับ ก็จากคนที่ไม่ขาวแล้วก็จะทำให้ขาวนะครับ
ดังหักหัก หน้าเหลี่ยมเหลี่ยม
เนื่องคือเนื่องจากทางบริษัทแล้วเห็นว่าเห็นว่าตรง app นะครับว่าเออคนใช้เยอะครับดาวน์โหลดยอดนี่ร้อยกว่าร้อยกว่าล้านคนนะที่ใช้อยู่นี่เราก็ เขาก็เลยว่าเออจับมือกับบริษัททำเครื่องสำอางก็
ได้นางแบบมา
ลง ได้นะได้ทำนี่นะขาวยันหูอะ ไม่อยากจะบอกจริงนะครับคือมันเนียนจริงๆนะอยากจะบอกจริงๆขาวเนียน
อ๋อเนียนจริง
มันลองพื้นป่ะนี่มันลองพื้นป่ะ
ดูดูแขนของนี่ก็ได้นะครับนี่แขนของผู้ทานะครับสองแขนนะครับ
cream กันแดด
ทากับไม่ทานี่อันนี้ไม่นี่ทานะครับ
ๆประหลอดอยู่ไหนอะ
อันนี้ไม่ได้ทาทาประหลอดอยู่ไหนซึมอยู่ในผิวนะครับ
ไม่รู้
ก็ทาทาลงไปนะครับดู
ขาวยันหนังหัว
ขาวยันกระบาลนะครับก็
ประเด็นคือล้างไม่ออกเลยประเด็น
อืมมึง เมื่อกี้ดูว่าลงไปเออขาวครึ่งเดียวจ้ะ
ก็ ก็นะครับ นะครับ
happy มากครับ
ครับ นางแบบรู้สึกไงบ้างครับจมูกไม่ต้องเฉดนะครับไม่ต้องเฉดจริงๆว่าจมูกไม่ต้องเฉดเลยนะครับ
โด่งอยู่แล้ว
ก็จะเป็นคนที่จมูกโด่งอยู่แล้วเพราะว่าทำมาทำที่ไหนก็เลอรักเหรอครับ
ทำที่
ทำที่ดงสั่ง
ลง การแพทย์ศูนย์การแพทย์สำโรงนะครับนี่นะครับโด่ง
เหมือนกัน
แต่ไอ้หนุ่มมานี่
โด่งเป็นสัน
โด่งมาก
นั่นไง
ตัวหลังจะโดนแดดนะครับตอนนี้ นะ นะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ
ขาวไปปะ
กระโหลก เนื้อ cream นะครับเย็ดล้างแล้วเช็ดออกง่ายเป็นคนที่ขาวนะ
ขาวมากดูดิ
ขาวไหมครับว่า
โหดูดิ
ว่าดูดูหน้าดูมีมิตินะครับมิติดีล้ำ
ดูดิ
สัมผัสได้นะครับ ตอนนี้คลิปก็สี่นาทีกว่าแล้วก็ ยังไม่จบนะ โอเคครับนี่แล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็ต้องเกลี่ยเนื้อ
ประมาณสิบ
cream เห็นไหมครับว่าขาวมากไหมครับ
ประมาณสิบโอ้โหขาวมากจริง
ดูด้วยว่าด้านนี้คือด้านที่ไม่ได้ทานะครับด้านนี้คือด้านที่ครับปกปิดริ้วรอยนะครับเห็นไหมจางมากไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ซูมครับ
ขาวมาก
คอนซีลเลอร์แทบไม่ต้องใช้เลยนะครับ
คิ้วก็ขาว
ขาวยันคิ้วบางคนต้องการจะเก็บริมฝีปากก็เก็บได้นะครับ ให้ริมฝีปากดูแบบบางเล็กแล้วก็เขียนใหม่นะครับ
อืม ขาวยันริมฝีปาก
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ แกงส้มพาตะลุยนะก็ จบคลิปแล้วนะครับต้องไงก็ต้องขอขอบคุณ
น่าจะ
<laughs> ให้แบบไปแล้วที่เอื้อเฟื้อแล้วอย่าลืมนะครับหาซื้อใช้กันนะครับมาแล้วนะครับนี่
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบองศานะครับทาแล้วเนียนนี้นะนี่นี่ทานะนี่ไม่ได้ทานะ <laughs> ไงก็เดี๋ยวก็ต้องไปหาซื้อมาใช้บ้างนะที่น้องแบบ ก็บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย